เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเป็นวันเกิดครบรอบ
ค่ะ
79 ปีของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนอะคุณสังมาไอสิ่งที่ไม่เคยได้เห็นก็ได้เห็นนะในสหรัฐอเมริกาเนี่ยในกรุงวอชิงตันดีซีมีการจัดสวนสนามของกองทัพนะคะซึ่งถามว่าเคยจัดแบบนี้ไหมครั้งใหญ่สุดเนี่ยที่เคยจัดเนี่ยช่วงนั้นเกิดสงครามอ่าวเปอร์เซียเมื่อปี
ค่ะ
2534 จอร์จ W. บุชผู้พ่อเคยจัดนะคะแล้วก็ครั้งนี้ล่ะค่ะมาเป็นอีกครั้งหนึ่งนะคะก็เรียกว่าห่างกันถึงประมาณ 30 กว่าปีเลยทีเดียวนะคะการสวนสนามครั้งนี้เนี่ยทรัมป์เนี่ยมีการกล่าวสุนทรพจน์ด้วยนะคุณสังมาคือถ้าแกติดไอเหรียญเยอะๆเนี่ยดิฉันจะนึกว่าเป็นเกาหลีเหนือเนี่ย
อือฮึ
แต่นี่ไม่ได้ติดเหรียญเยอะๆก็บอกว่าสหรัฐจะยิ่งใหญ่และแข็งแกร่งกว่าที่เคยเป็นมาในไม่ช้านี้นะคะซึ่งการสวนสนามครั้งนี้ก็มียานพาหนะกองทัพของกองทัพเนี่ยประมาณ150คันนะคะแล้วก็รถถังนะคะซึ่งเป็นกำลังหลักของกองทัพสหรัฐเนี่ยก็เรียกรถถังเอบรามส์นะคะแล้วก็เครื่องบิน50ลำรวมถึงเฮลิคอปเตอร์แบล็คฮอคด้วยแล้วก็มีนายทหารเนี่ยเข้าร่วมประมาณ
<chuckles>
6,700 นายทราบไหมคะว่าใช้งบประมาณไปเท่าไหร่น่าจะอยู่ที่ประมาณเขาบอกว่า400กว่าล้านดอลลาร์สหรัฐอ่ะคือใช้งบเยอะมากเลยนะคะก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์กันเหมือนกันว่ามันคุ้มไหมกับการ
อืม
จัดสวนสนามครั้งนี้นะคะโทษค่ะ45ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะซึ่งก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าใช้ทรัพยากรในทางที่ผิดไหมนะคะแล้วก็เป็นเหมือนกับการนำกองกำลังทหารมาทำให้เป็นเรื่องการเมืองแต่เอาเข้าจริงคนที่เขาสนับสนุนทรัมป์เขาก็ชอบนะคุณเสริงมา แต่ว่าในอีกแง่มุมหนึ่งวันเดียวกันเลยวันที่
อือฮึ
14วันเกิดครบรอบ 79 ปีของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยหลายๆเมืองเขาจัดการชุมนุมประท้วงที่ใหญ่ๆก็ที่มหานครลอสแองเจลิสนี่แหละค่ะที่ยังมีประเด็นเรื่องของการจับกุมผู้อพยพนะคะผู้เข้าเมืองโดยผิดกฎหมายเนี่ย
อือ อืม
ก็มีการประท้วงนะคะซึ่งการประท้วงนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นการประท้วง No Kings คือจำได้ไหมคะภาพที่ทรัมป์เคยแชร์ใน Truth Social ของตัวเองเป็นภาพที่ใส่มงกุฎเหมือนพระราชาอย่างเงี้ยนะคะ
ใช่ใช่
ก็สื่อถึงการที่ผู้คนไม่พอใจที่ทรัมป์เนี่ยได้ใช้อำนาจเกินขอบเขตของประธานาธิบดีทำตัวเหมือนราชาปกครองประเทศนะคะเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองแทนที่จะเพื่อผลประโยชน์ของประชาชนก็มีการประท้วงเขาบอกว่าทั่วสหรัฐเนี่ยประมาณ 2,100 งานผู้ร่วมประท้วงมากกว่า 5 ล้านคนเลยนะคะนี่ก็แสดงให้เห็นถึงความแตกแยกอย่างมากเลยนะคะในสหรัฐอเมริกานะคะแต่ที่เรียนคิดว่าน่าห่วงใยเนี่ยก็คือการที่ในวันเดียวกันนั่นเองเนี่ยพบว่ามีวุฒิสมาชิกพรรคเดโมแครตและสสพรรคเดโมแครตเนี่ยถูกยิง คือเอาที่เสียชีวิตก่อนก็คือสสพรรคเดโมแครตนะคะ เมลิซาฮอตแมนนะคะอายุ 55 ปีที่รัฐมินนิโซตาเนี่ย เธอกับสามีถูกยิงแล้วก็เสียชีวิตภายในบ้านนะคะส่วนวุฒิสมาชิกพรรคเดโมแครตนะคะจอห์นฮอฟแมนอายุ 60 ปีเนี่ยภรรยาถูกยิงนะคะแต่ว่ารอดก็เรียกว่าอยู่ในห้องผ่าตัดแล้วก็ต่อมาก็อาการคงที่แล้วนะคะซึ่งผู้ที่ ตำรวจเนี่ยไล่ล่าและจับกุมเนี่ยก็คือแวนซ์ลูเบอร์โบเตอร์นะคะอายุ 57 ปีเขาเนี่ย ตำรวจเนี่ยไปพบว่าคุณสังมาเขามี list เนี่ยคือเขาเรียกอะไรรายชื่อผู้ที่เขาจะไปสังหารเนี่ยนะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นสสหรือนักการเมืองพรรคเดโมแครตแล้วก็
ค่ะ
นักกิจกรรมรณรงค์เพื่อการ อนุญาตให้มีการทำแท้งได้อย่างถูกกฎหมายนะคะโอ้ซึ่งนี้ก็สะท้อนถึงความแตกแยกอย่างถึงที่สุดในสหรัฐอเมริกาก็เรียกว่าน่าห่วงใยเลยทีเดียวค่ะและทั้งหมดนี้ก็คือ World Update เช้านี้ค่ะ
World Update.